ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 50 ปี เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2539 กองทัพเรือได้ร่วมกับกรมศิลปากร จัดสร้างเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ ซึ่งเรือลำเดิมชำรุด เหลือแต่โขนเรือขึ้นมาใหม่ เพื่อนำมาใช้เป็นเรือพระที่นั่ง ร่วมในกระบวนพยุหยาตราชลมารค เหมือนดังที่เคยปรากฏในอดีต โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามว่า เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ รัชกาลที่ 9 เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณลำเดิมนั้น เป็นเรือที่มีมาแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ต่อมาชำรุดทรุดโทรม คงเหลือแต่โขนเรือ เมื่อจัดการสร้างขึ้นใหม่ จึงนับเป็นเกียรติยศยิ่งของบ้านเมือง เรือพระที่นั่งลำนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทรงวางกระดูกงู เมื่อวันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2537 จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ทรงปล่อยเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 ลงน้ำ เมื่อวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2539 ในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน โดยกระบวนพยุหยาตราชลมารค เนื่องในปีกาญจนาภิเษก เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2539 จึงได้นำเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9 เป็นเรือพระที่นั่งทรงในกระบวนเรือพระราชพิธีเป็นครั้งแรก